เนื้องามๆครับ สิมาเฮ็ดลาบกินแซ่บๆครับทุกคน เนื้องามๆแซ่บๆเลยนี่ครับ หั่นบางๆ อันนี้ซอยจุ สิเฮ็ดก้อยครับ อันนี้ซอยจุก่อน ก้อยขมๆ กินกับผักแซ่บๆครับ เนื้องามๆเลยนี่ ซอยจุพี่น้องมื้อนี้ เห็นเนื้อเพิ่นงามครับ เมื่อกี้ไปเขียงเนื้อมา ก็เลยจัดจักหน่อยหนึ่ง เนื้อสวยๆเลย เอาไปต้ม อันนี้เอาไว้ซอยจุ๊ครับ คิดอยากไหม บรรยากาศมันดีมื้อนี้ เห็นเนื้อมันสวยๆนะครับ เนื้อใหม่ๆเลยพี่น้อง งามๆเลย เขาซอยทางใดหรอวะ ซอยตามด้านนี้เนาะ ซอยก่อนเฮ็ดแจ่วทีหลังครับ งามๆเลยนี่ นะครับ เห็นบ่ พอก่อนครับ บัดเฮ็ดแจ่วก่อน ใส่สักช้อนเดียวพอ อันนี้เผ็ดเกินไป ข้าวคั่ว ก็คั่วกันใหม่ๆเลยเด้เพิ่นคั่วใหม่ๆเลย ยกสองบ่วงพอ บัดนี้ก็ เคี่ยครับต้มมาแล้วบัดนี้ ต้มมาเรียบร้อยแล้ว พอ น้ำปลา พอ พอ เอาแบบข้นๆเลยเนาะ แจ่วสดครับเฮ็ดแบบสดเลยนะ มักขมใส่หลายเลยครับ พอก่อน ก่อน ล้างมาแล้วแหละ ซอยเป็นแบบนี้สดๆเลย มาเลยครับทุกคน แซ่บๆนำกันครับ คิดอยากไง นี่หอมใบเลื่อย หอมไหม ใส่ถ้วยเลย ใส่หอมแล้วมันสิพอดีเลย เห็นบ่ เริ่มข้นแล้วบัดนี้ ต้องลองแล้วครับ อดใจบ่ได้แล้ว คำนี้เลยคำแรกครับเพื่อพี่ตอนน้อง สุดยอด มาครับมื้อนี้ครับทุกคน สิมาก้อยครับ ก้อยเนื้องัวครับ แซ่บๆเลย ก้อยกินเที่ยงพอดีพี่น้อง พริกนี่เผ็ดๆ นะครับ ใส่หลายบ่ได้ เผ็ดแฮงอีหลีพริกอันนี้ จักหน่อย มื้อเช้าได้กินบ่ได้เลยอะ ใส่แจ่วอะแม่ ใส่ดีครับ ดีขวด โอ้ย ตังพูดไม่ฟังเลย ชูรสจักหน่อยครับ น้ำปลาจักหน่อย คน ก้อยตอนใหญ่นะ เอาแบบตอนใหญ่เลย คนให้เข้ากันครับ คลุกๆ ให้เข้ากันแล้วก็สีสันออกมาเป็นตากินนะครับบัดนี้ หอมที่เราเตรียมไว้ก็ใส่ไปเลยครับ มีหอมเปรย์ หอมบั่ว ผักแพวครับผม แล้วก็มีใบมะกรูดซอยครับบางๆ คนให้มันเข้ากันครับผม นี่เลยพี่น้อง มักตอนใหญ่เลยครับผม บ่มักตอนน้อย ผ้าขี้ริ้วก็เอาแบบใหญ่ๆ เลยครับ เรียบร้อยครับ ใส่จานเลย มา แซ่บๆ นำกันครับทุกคน ก้อยขมๆ ครับ มาครับทุกคนครับ ก้อยขม ต้มแซ่บซดน้ำ